สวัสดีค่ะ วันพบกับแม่น้องปาล์มนะจ้าวันนี้จะมาทำเมนูผัดพริกแกงไก่เลยจ้ะ อันดับแรกก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นกระทะที่ทอดไข่ดาวแล้วเด้อจ้ะ นำกระเทียมลงไปผัดกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำพริกแกงใส่ลงไปค่ะ พริกแกงจะเป็นพริกแกงใต้เด้อจ้า ความอร่อยก็จะแตกต่างกันเด้อจ้า แต่ แต่พริกแกงใต้จะอร่อยกว่าเด้อจ้า ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดผัดผัด จากนั้นก็ใส่อกไก่ตามไปเด้อจ้า แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ผงปรุงรส น้ำมันหอยน้ำตาลทรายน้ำปลา ตามชอบเลยค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ผัดผัดผัดให้เข้ากันด้วยจ้า เสร็จแล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวกันค่ะ ผัดไปจนกว่าถั่วฝักยาวสุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเด้อจ้า เสร็จแล้วก็ตักใส่ชามกันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูต่อไปเด้อจ้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ